สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อในวันสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการบอกรอบ2แล้วเพราะว่ารอบแรกเราพูดไปแล้วเนาะคือวันที่13กรกฎาคมถึง25กรกฎาคมครับวันที่25กรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายครับ add LINE ID มาทำค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อเหลือวันสุดท้ายแล้วครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนสิงหาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่8ของปี EP นี้เป็น EP ที่2ครับ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วนะครับดาวย้ายเนาะใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้เราจำเป็นต้องฟังดาวย้ายเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างย้ำเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนจะเกิดมากระทบกับตัวเราเนี่ยอย่างไรเราก็จะได้ทราบแล้วก็วิธีการตั้งรับแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือจะรับผลดีจากสิ่งนั้นด้วย ก็ได้ก็ไปทำความเข้าใจกันใน EP แรกนะครับเราพยากรณ์ไปแล้วเนาะก็ดูที่หัวข้อด้านหน้าสุดจะเขียนว่า EP 1แล้วก็ไปเลือกราศีพฤษภดู ส่วน EP นี้เป็น EP ที่2เป็นการครอบคลุมชะตาชีวิตทำนายครอบคลุมชะตาชีวิตทั้งหมด5เรื่องสำคัญที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดก็เรียบเรียงมาให้แล้วคือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันในคลิปนี้กันเลยครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาพฤษภอยู่ทางทิศตะวัน ตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาใช่จุดเดียวกันครับตนุราศีพฤษภตรงนี้เราขอพูดไวๆในดาวประจำตัวจะย้ายในเดือนนี้ด้วยคือวันที่22สิงหาคม68แปลว่า1ถึง21อยู่ในราศีมิถุนนะครับ ในเรือนการเงินตนุกระดุมพระดีมากเพราะว่าหมายถึงตัวเราเดินเข้าหาการเงิน หาโอกาสช่องทางการทำมาหากินได้ดีนะครับก็ได้ make money ได้ดีมากๆเพราะมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งของการเงินด้วยพอดีนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆถึงดาวพฤหัสบดีจะเป็นประอ่อนกำลังบ้างแต่ก็ยังให้ผลที่ดีในเดือนการเงินเช่นเดียวกันเพราะเป็นเดือนที่ดีนะครับและยังมาจากเดือนลาภะซะด้วยลาภะกระดุมพระได้โชคลาภเป็นเงินเป็นทองแต่มรณะคือการเปลี่ยนแปลงหมายความว่า จะได้ดีจากของมือสองจำไว้นะครับปีนี้ปีเดียวเท่านั้นนะคือวันที่13พฤษภาคมถึงกลางปีหน้า เรามีเสื้อผ้ามือสองเอามาขายครับมันก็จะได้หมายถึงสิ่งที่ไม่ใช้แล้วอะเอามาขายมันก็จะทำให้เราอะได้หมายถึงว่าไม่ได้รวยเป็นล่ำเป็นสันหรอกครับแต่หมายถึงว่าเราทำธุรกิจเรื่องของเอาแค่ปีเดียวนะโฟกัสแค่ปีเดียวขายของมือสอง ขายอะไร แล้วก็ขาย มรณะเหรอ เซ้งต่อกิจการเขาก็ได้นะครับมรณะคือการสืบทอดก็คือการเซ้งต่อกิจการหรือจะได้สืบทอดกิจการจากครอบครัวจากกงสีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีทั้งหมดถือว่าก็ได้เงินไง มันก็จะได้เงินไงถ้าทำเกี่ยวกับพวกนี้จะได้ตังค์นะครับแต่ตังค์เป็นประเนี่ยคืออย่างจะไปเทคเขาอะ ก็ดีไงก็คือคนอื่นเราก็จะไปเทคเราก็จะได้สิ่งดีๆเนี่ยกลับคืนมาจำไว้นะว่าดาวการเงินมาจากภพเสียด้วยมาจากเรือนดีด้วยมันก็ต้องเข้าทางเสียก่อนถึงจะได้ดีถ้าเผื่อเราเข้าทางดีมันจะเสียทีหลังเข้าใจไหมครับมันพ่วงมาไงทั้งดีและเสียมันก็ต้องทำความเข้าใจในการแปลนิดนึงนะครับใครเข้าทางดีก่อนเต็มตัวเสียหมายถึงว่าต้นดีปลายร้ายคือหมายถึงว่าตอนแรกดูสวยหรูครับสุดท้ายเจ๊งไม่เป็นท่าแต่ถ้าเราเข้าทางมรณะคือการเซ้งต่อการทำอะไรของมือสองการทำอะไรเกี่ยวกับอะไรของที่มันแบบ แก้ไขปัญหานะครับอันนี้คือเข้าทางร้ายก่อนแล้วจะดีคือลาภผลจะตามมาเพราะเราเข้าทางเสียก่อนแล้วจะดีนั่นเองนะครับมันไม่ได้เป็นกุศโลบายอะไรนะครับแต่มันเป็นการทำที่ถูกกับดวงชะตาในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแต่ผมจะไม่ได้ว่าแก้ดวงนะครับประมาณนี้เนาะที่สมัยก่อนเราชอบติดปากกันว่าแก้ดวงนั่นแหละครับตามจริงมันเป็นการเลือกทางเดินในดวงชะตาที่ถูกต้องอันนี้เราต้องเรียกอย่างนี้อย่าไปเรียกว่าแก้ดวงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะติดว่าต้องแก้ต้องแก้อยู่อย่างนั้นนะครับมันไม่ใช่เนาะ เราเลือกได้ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับคือสิ่งนี้นั่นเองโอเคอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือการเดินทางไกลจะได้โชคได้ลาภสมมติว่าถ้าใครไม่แบบเฮ้ยฉันทำงานประจำจะไปขายของมือสองอะไรยังไงอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้หรอก เดินทางไกลคือการเที่ยวแค่เที่ยวอะครับขอแค่เที่ยวไปอบรมไปสัมมนาเสนอตัวไปเลยครับมันจะได้มีการเดินทางพอเดินทางเสร็จต้องเดินทางไกลนะไม่ใช่ทางใกล้ทางไกลและต้องไปบ่อยด้วยเพราะ1ปีนะครับไม่งั้นคุณจะมีโชคลาภแค่ครั้งเดียวนั่นแหละถ้าไปครั้งเดียวก็ได้โชคลาภเพียงครั้งเดียวนอกนั้นก็จะเรื่องเสียนะแต่ถ้าเราเดินทางบ่อยๆเดินเที่ยวบ่อยๆอันนี้จะดีแต่คำว่าเที่ยวเนี่ยก็ต้องดูก่อนนะงบประมาณเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหบินไปนู่นไปนี่สารพัดเลยนะอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับคือเราต้องเซฟเงินด้วยเพื่อที่คือเราไม่รู้ไงว่าโชคลาภเนี่ยจะได้มากหรือได้น้อย ถ้าเราลงทุนโอ้บินไปอเมริกาเงี้ยไปยุโรปอ่ะเดือนนี้ไปอเมริกาไม่ใช่ ใช่เดือนนี้ไปอเมริกาเดือนหน้าไปยุโรปเดือนถัดไปออสเตรเลียเงี้ยมันค่าใช้จ่ายมันเยอะเกินไปไหมครับแล้วเราจะได้โชคได้ลาภอะไรมากบหนี้ละกบในสิ่งที่เรา บินน่ะแค่บินเนี่ยยังไม่ต้องค่าโรงแรมค่ากินค่าอยู่อะไรยังไม่รวมเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูเหตุผลนิดนึงนะครับเที่ยวในประเทศนี่แหละไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศหรอกนะครับเพราะว่ามัน มันต้องเดินทางบ่อยนะครับมันไปต่างประเทศก็ไม่ไหวเนาะบ่อยๆอ่ะคือไปได้แต่ว่าอย่าไปบ่อยขนาดนั้นเพราะว่า อย่าคิดว่าโชคลาภมาแล้วฉันเดี๋ยวเข้าไปถอนทุนคืนไม่ เราไม่รู้ว่าเราจะได้คืนเท่าไหร่เข้าใจป่ะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในพื้นดวงชะตาด้วยนะเพราะว่าในพื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันมันมีดาวสถิตอยู่เราก็ต้องไปดูก่อนว่ามันเป็นคู่มิตรหรือคู่ศัตรูนะครับถ้าเป็นคู่มิตรก็โอเค ก็อาจจะได้คืนกลับมาได้แต่ถ้าเป็นคู่ศัตรูเนี่ยเต็มตัวไม่ได้แปลว่าเราทำแล้วมันจะดี 100% นะครับมันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันก็ต้องระมัดระวังหลบหลีกให้ได้นะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการงานครับในเดือนนี้สิงหาคมการงานของเราคือดาวอะไรครับดาวราหูเป็นเกษตร ซึ่งจะมีดาวเสาร์โคจรถอยหลังจากเรือนลาภะมาทับในเรือน กลุ่มนะครับหรือกัมมะเนี่ยกลุ่มกันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เดี๋ยวเข้าไปว่ากันในตอนดาวเสาร์ย้ายนะครับแต่ผมจะสปอยให้เดือนนี้เดือนเดียวก่อน ดาวราหูคือดาว การงานเป็นเกษตรคือความเข้มแข็งของ ภาวะการงานนะครับ มันหมายถึงการมี passion ที่จะทำลงมือทำในสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แค่การงานอย่างเดียวคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคาดหวังจากการกระทำเนี่ยเราลงมือทำต้องลงมือทำด้วยนะอย่ามัวแต่คิดจะฝันอย่างเดียวเพราะราหูมันฝันเก่งนะครับแต่ถ้าทำด้วยแล้วก็ฝันด้วยเนี่ยฝันให้ไกลไปให้ถึงอ่ะพูดง่ายๆเนี่ยคือคำว่าราหูเป็นเกษตรฝันให้ไกลไปให้ถึง passion มันจะพาไปเราเองจะพาเราไปเองนะครับราหูเล็งกับดาวอาทิตย์กับดาวพุธอันนี้เตรียมตัวมีดาวสองดวงคือร้ายครับแทนที่ดาวราหูจะเป็นเกษตรแล้วจะดีในเดือนนี้แต่กลับไม่ดีมันดี1ปีครึ่งแต่ไม่ได้แปลว่าจะดีในเดือนนี้เพราะดาว พุธเข้ามาวันที่3สิงหาคม ถึง22สิงหาคมในราศีกรกฎแต่พอ25สิงหาคมเข้าสู่ราศีสิงห์เล็งกับดาวราหูแปลว่า25สิงหาคมปลายเดือนเนี่ยเตรียมตัวคดีความนะครับหมายถึงระวังฟ้องร้องเรื่องของการกระทำของเราไม่ได้หมายถึงการงานอย่างเดียวแต่หมายถึงอะไรก็ได้ที่เรา ทำลงไปแล้วว่ากรรมเกิดจากการกระทำถูกป่ะครับการกระทำหรือกรรมที่เราทำเนี่ยมันจะเกิดการฟ้องร้องคดีความได้นะครับส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยเข้ามาวันที่17สิงหาคมถึง16กันยายนก็คือกลางเดือนนี้ถึงกลางเดือนหน้าอาทิตย์เล็งราหูคือเพศภัยระวังเรื่องของการหักหลังทรยศการทำอะไรที่ใส่ร้ายใส่ความอะไรประมาณนี้คือหมายถึงว่ามันจะมีการโค่นล้มตำแหน่งนะครับเหมือนนายกอิงที่เคยโดนมาจากการเปิดโปงของ ฮุนเซนไงครับนั่นแหละเป็นลักษณะนั้นน่ะคือให้เรารู้เอาไว้อาทิตย์เนี่ยคือความโดดเด่นคือนายกรัฐมนตรีก็ได้เพราะว่าโดดเดี่ยวหนึ่งเดียวไงถูกป่ะคือนายกตำแหน่งเก้าอี้นายกในปัจจุบันหมายถึงณปัจจุบันนี้นะไม่เกี่ยวกับคนอื่นไม่ได้หมายถึงคนก่อนล่าแบบคนถอยหลังแบบเศรษฐาถอยหลังไปนะไม่เกี่ยวเราเอาเฉพาะตอนนี้เท่านั้นก็คือนายกอิงถูกป่ะถ้าตอนนั้นก็คือเศรษฐาตอนนี้คือนายกอิงเนาะนายกอิงเนี่ย ก็โดนเพศภัยตรงนี้ไปแล้วนะครับเพราะว่าโดดเด่นจากดาวอาทิตย์เนี่ยแต่ถึงจะไม่เป็นเกษตรในตอนนั้นก็ตามเพราะว่าเกิดในตอนดาวอาทิตย์ในราศีมิถุนเป็น ราชาโชคนะครับอ้าวราชาโชคไม่ช่วยเหรอ เอาก็เขายังอยู่ตำแหน่งได้ตอนนี้ครับแต่ว่าเขาแค่หยุดภารกิจถูกป่ะครับ ให้แบบศาลสั่งให้หยุดทำภารกิจชั่วคราวก่อนไป ดีแคร์ตัวเองก่อนอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปแต่เอาเป็นว่าเนี่ยก็โดนเพศภัยจากดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีครับแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยคือความโดดเด่นนายกมีตำแหน่งเดียวที่นั่งได้ตอนเนี้ยมีคนเดียวไม่มีใครมาแทรกได้แปลว่า ก็คือความโดดเด่นคืออาทิตย์ไงอันนี้ก็จะโดนอีกละอาทิตย์โดนเล็งราหูเนี่ยแล้ว นายกอิงเนี่ยเกิดราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์โดยประมาณนี้แหละครับผมก็จำไม่ได้แต่รู้แต่ว่าเป็นสิงห์นี่แหละ ก็โดนอีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะโดนอีกแล้วนะ ก็เต็มตัวรับมือก็แล้วกันนะครับอย่าง คณะสงฆ์ต่างๆที่มี เรื่องมีราวกันกับสีกากอบใช่ปะที่แบบนารีพิฆาตเนี่ยครับก็หนึ่งในสาเหตุที่เป็นดาวอาทิตย์เป็นโลกาวินาศด้วยเพราะว่าถึงดาวพฤหัสบดีจะไม่ได้มีปัญหาอะไรในปีนี้นะครับแต่ว่าดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีของดวงเมืองเนี่ยเป็นกาลกินีดวงเมือง เข้าสู่ตำแหน่งอับเป็นกาลกินีหมายถึงบริวารเป็นกาลกินีพูดง่ายๆก็คือวันอาทิตย์ดวงเมืองเกิดวันอาทิตย์แต่ไปตกภูมิกาลกินีในปีนี้1ปีตั้งแต่สงกรานต์ปีนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้าดังนั้นประเทศไทยก็จะเกิดเรื่องโกลาหลสารพัดเลยครับ1คือเรื่องนายกโดน2คือมีปัญหาข้อพิพาทชายแดนกับกัมพูชาอันนี้แรงมากเรากำลังจะ เกิดสงครามกันอยู่มาลอมาล่อเนี่ยครับ3คือ ได้ยินว่ากัมพูชาเปิดฉากยิงแล้วนะผมเห็นข่าว ขึ้นใน YouTube หน้าหนึ่งเนี่ยครับ เป็นฟีดขึ้นมาเนี่ยแต่ไม่ได้กดเข้าไปดูเพราะว่ารีบมาทำตรงนี้ก่อนก็เลยไม่ได้ดูรายละเอียดใดๆแต่เขามีไลฟ์สดแล้วอันนี้หมายถึงอัปเดต real time แต่เวลาลงอ่ะอาจจะช้าไปแล้วนะแต่ผมมาดูเห็นก่อนแล้วนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน คือก็ยังเป็นไลฟ์สดอยู่เลยทีนี้ แล้วคณะสงฆ์เนี่ยก็เป็นชั้นผู้ใหญ่คือหมายถึงมีหน้ามีตามีชื่อมีเสียงที่ได้มีเงินเยอะไงครับ เนี่ยก็โดนแต่พวกที่แบบใหญ่ๆโตๆครับแต่ว่าพระ ท้ายๆพระที่แบบไม่มีเงินมีทองไม่มีชื่อเสียงเนี่ยไม่โดนครับเห็นปะสังเกตดูถามว่ามันเกิดจากสาเหตุใดผมก็งงๆว่าเอ๊ะดาวพฤหัสบดีปีนี้ไม่ได้ตำแหน่งโลกาวินาศซะหน่อยไม่ใช่อริด้วยแล้วก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งกาลกินีดวงเมืองด้วยนะ แต่ทำไมอ่ะ นี่พระหัสบดีเป็นประในเรือนมิถุนก็ไม่ได้แปลกอะไรนะพระหัสบดีเป็นประก็ไม่ได้แปลคือมันแค่เสื่อมศีลธรรมแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องลากไส้กันขนาดนี้แต่ทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้ต้องมีการสาวไส้ให้กากินขนาดนี้เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเกาะในตำแหน่งของราศีมิถุนเป็นประเนี่ยไม่พอหมายถึงคณะสงฆ์เนี่ยเสื่อมศีลธรรมไม่พอแต่มันเป็นปีมะเสงด้วยปีมะเสงคือความรักๆใคร่ๆนะครับเกี่ยวกับความรักความใคร่แล้วมันก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์สวาทของสีกากับพระไงมันก็คือสิ่งนี้เลยคือราศีมิถุนคือราศี เซ็กส์หรือ one night stand หรือเกี่ยวข้องกับ คือหมายถึง18บวกอ่ะพูดง่ายๆประมาณนั้นนะครับก็แค่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่อง ข่าวสวาทต่างๆเนี่ยครับสัมพันธ์สวาทกันเนี่ยน่าประมาณนั้นนะครับเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีเป็นประในจุดนี้นั่นเองก็เลยทำให้เกิดเรื่องเกิดราวตามนั้นนะครับก็เอาไปแล้วประกอบกับดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีดวงเมืองด้วยมันเลยทำให้เรื่องนี้ขยายใหญ่โตขึ้นมาอีกทีนะครับก็อ๋อโอเคเราเข้าใจละนะครับแต่ถ้าเป็นราศีกันจะไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันจะเป็นเรื่องฉ้อฉลเรื่อง การหลอกลวงการ คอร์รัปชันต่างๆมากกว่าแต่ถ้าเป็นคือมันเป็นผลประโยชน์แต่ด้านมิถุนเนี่ยจะเป็นเกี่ยวข้องกับหลักๆคล้ายๆเรื่องสัมพันธ์สวัสดิ์นะครับเป็นลักษณะนั้นเนาะแล้วปีมะเส็งด้วยไงมันก็ยิ่งเหมาะ คือมันลงตำแหน่ง3ตำแหน่งที่ล็อกไว้เลยว่ามันต้องเกิดกับคณะสงฆ์แล้วก็เกี่ยวข้องกับสัมพันธ์สวัสดิ์ตามนั้นแต่ผมไม่ได้รู้ก่อนหรอกนะครับเพราะผมไม่มีเวลามานั่ง พยากรณ์อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็สามารถรู้ว่าโอเคมันเกิดจากเหตุการณ์นี้คืออย่างน้อยเราก็ได้ประสบการณ์ว่าโอเคมันเกิดจากสิ่งนี้คราวหน้าเราอาจจะทายได้อาจจะแบบ ลองดูว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยครับ โอเคนอกเรื่องไปมากกลับเข้ามาเรื่องเราต่อ การงานนะครับบอกไปแล้วเนาะการเงินเป็นดาวพุธไปตกเรือนพันธุวันที่3สิงหาคมอยู่ในราศีสาชะแปลว่าได้เงินจากการ สื่อสารติดต่อเนาะแต่พอ25สิงหาคมอยู่ในเรือนพันธุการเงินก็จะเล็งกับดาวราหูกับดาวเสาร์นะครับก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่า ดาวพุธ การเงินไปตกเรือนพันธุมันแปลว่าความมั่นคงก็จริงการเงินมันได้จากอสังหาแต่อาจจะมีการ ระมัดระวังเรื่องของเอกสาร อาจจะมีการฟ้องร้องมีปัญหาตามมานะครับให้เราระมัดระวังแล้วก็ดูเอกสารดีๆก่อนจะเซ็นนะครับมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องเอกสารและคำพูดพูดไปแล้วต้องรับผิดชอบเพราะว่าคำพูดของเราเป็นนายเรานะต้องระวังนะครับการงานการเงินความรักครับเป็นยังไงความรักของเราเป็นดาวอังคารไปตกในปุตตะ ก็มีทั้งด้านดีและด้านเสียเนาะคืออย่างนี้ครับ ด้านดีคือปัตตนิปุตตะคือการ โสด จะมีคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเป็นหรือเราไปหาเขาเนี่ยก็จะได้เป็นคนที่ถูกใจ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่เรื่องที่เสียคือ ผู้ที่มีความรักอยู่แล้วคนที่มีคู่รักอยู่แล้ว อันเนี้ยเตรียมเสียเพราะปัตตนิปุตตะมันหมายถึงได้แล้วจะเอาอีกก็จะปะ มันก็คืออาจจะนำพาซึ่งไปสู่การ มีมือที่3นะครับอาจจะเกิดรักซ้อนได้ ดังนั้นระมัดระวังสอดส่องดูแลคู่ครองของตนนะครับ ปัตตนิปุตตะคือคู่ครองที่จะทำไม่ใช่ตัวเรานะครับ โอเคประมาณนี้อ่ะต่อไปเรื่องของ สุขภาพ สุขภาพคืออะไร ดาวพฤหัสบดีไปตกเรือนกดุมภะมีเกณฑ์เจ็บป่วยแล้วเสียตังค์กับเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการเจ็บป่วยด้วยครับ คือหมายความว่าอาจจะมีการป่วยไข้ได้เจ็บแล้วมีการต้องเสียตังค์ไปกับการรักษานะครับระมัดระวังด้วยเลย1ปีเลยครับตั้งแต่วันที่13พฤษภาคมที่แล้ว ถึงประมาณกลางปีหน้าระมัดระวังเรื่องของสุขภาพดีๆเพราะมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยและมีการจะเสียตังค์ด้วยกับการเจ็บป่วยนั้นนะครับ วิธีการแก้ก็คือ บริจาคเงินนะครับ บริจาคเงิน หรือบริจาคเลือดนะครับประมาณนั้นนะใครบริจาคเลือดได้ไปบริจาคใครบริจาคเงินได้ไป บริจาคเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยก็ไปกับ โรคภัยไข้เจ็บหมายถึงว่ามูลนิธิต่างๆในธนาคารมีเยอะแยะครับอย่างผมใช้ของกสิกรเนาะก็เขามีให้แบบโอ้โหเป็นแอปคือหมายถึงว่ามันเป็นเมนูหนึ่งที่เป็นบริจาคเยอะแยะเลยให้เราไปเลือกสรรเลยให้เลือกสรรเกี่ยวกับสุขภาพนะครับเกี่ยวกับอย่างเช่น HIV อย่างเช่น ช่วยโครงการ HIV อย่างเงี้ยครับหรือจะเป็นลักษณะของวัดพระบาทน้ำพุอะไรแบบเนี้ยหรือจะเป็นลักษณะของโรคต่างๆโรงพยาบาล ต่างๆคือทำบุญให้ถูกทางนะครับไม่ใช่ว่าไปทำบุญกับเด็กกำพร้าไร้ญาติมันไม่ได้แก้เรื่องสุขภาพแต่มันแก้เรื่องมรณะได้เหมือนกัน คือเอาเป็นว่าทำ2อย่างไปเลยนะครับแบ่งเงินออกเป็น2ก้อนนะครับเช่นสมมติเราทำอย่างละ100อย่างเงี้ยครับอย่าง100เอาเรื่องของสภากาชาดหรือเป็นของโรงพยาบาลก็ได้อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ2คือเรื่องของเด็กยากไร้เพราะมรณะคือการพลัดพรากคือเด็กกำพร้าเด็กกำพร้าเน้นไปที่เด็กกำพร้าอีก100อย่างเงี้ยเป็นอย่างละ100อย่างเงี้ยก็ได้ครับบริจาคแบบนี้ก็ได้อันนี้ไม่ได้หมายถึงจำเป็นต้องจำนวนเงินเท่านี้นะเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณทำหรือในอัตราที่เขาสามารถทำได้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เคยมี9บาทก็มีนะ เคยมีเขามาบอกว่าให้โอนไปพระบาทน้ำพุอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็โอนไป9บาทคือผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่แค่9บาทช่างมันเถอะก็โอนไปเลยเพราะว่าเราไม่เดือดร้อนหรอกเงิน9บาทอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นผมก็โอนไปแต่ว่าไม่โอนมากกว่านั้นเพราะเราไม่รู้ไงว่ามันเป็นของมูลนิธินี้จริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าเขามีแบบมีการไล่ เลี่ยรายเงินอ่ะแต่มันก็น่ากลัวอยู่ตรงที่ว่า เราไม่สามารถตรวจสอบได้อะเนาะแต่ถ้ามันกับธนาคารนะครับถ้าในแอปธนาคารมันค่อนข้างจะชัวร์มากกว่านะแต่ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยมันไม่ชัวร์เนาะเราก็พยายามทำกับสิ่งที่มันชัวร์ดีกว่าหมายถึงว่าคนที่เดือดร้อนได้รับผลจริงๆ คือ ไม่ใช่ว่าคือเราทำอ่ะได้บุญหมดนั่นแหละครับไม่ว่าเขาจะหลอกเราหรือไม่ก็ตามแต่เราทำเราได้บุญแน่นอนไม่ต้องห่วงเพราะเราทำด้วยจิตศรัทธาแต่ แค่อยากให้คนที่เดือดร้อนเนี่ยได้เงินจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นคนที่มันหลอกลวงคนอื่นไปวันๆแล้วได้แบบ เขาเรียกว่าชุบเช็ดเงินไป เปล่าๆแบบนั้นถูกป่ะครับแต่อยากให้คนเดือดร้อนจริงๆได้เงินจริงๆก็ไปแนะนำว่าไปตามแอปธนาคารต่างๆดีกว่าหรือไม่ก็ไปหยอดตามตู้ทำบุญต่างๆเนี่ยครับของห้างสรรพสินค้าก็มีผมชอบทำนะครับไปห้างที่ไรผมก็จะต้องหยอดนะครับอะไรประมาณนี้เป็นประจำดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าทำบุญให้เยอะก็ดีจะได้ช่วยในบุญกุศลตรงนี้มาเกื้อหนุนเราในภายหลังต่อไปเรื่องของการงานการเงินสุขภาพโชคลาภโชคลาภสุดท้ายนะครับโชคลาภของเราคืออะไรเอ่ยเป็นดาวพฤหัสบดีเหมือนกันไปตกเรือนกดุมภะ ในเมื่อเราทำบุญสะเดาะเคราะห์ไปแล้วเราก็จะได้โชคได้ลาภกลับคืนมาแปลว่าเราอาจจะไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วก็มีสิทธิ์ได้โชคได้ลาภอย่างอื่นได้ด้วยแต่อย่าคาดหวังนะครับเราทำเพื่อจิตกุศลเรื่องของการทำบุญไม่ใช่ว่าให้หวังผลอย่างนู้นอย่างนี้แล้วสุขภาพเราจะหายไหมล่ะถูกป่ะครับแล้วเราจะป่วยไหมล่ะถ้าในเมื่อเราไปทำบุญเรื่องของสุขภาพแล้วไปหวังหวยเลยเบอร์อย่างเงี้ยให้ถูกหวยหน่อยนะ แบบ เจ้าพระคุณนู่นนี่นั่นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแล้วมันคนละเรื่องเข้าใจป่ะดังนั้นเนี่ยโชคลาภมันจะได้จากการไม่ป่วยมากกว่าแต่ถ้าอยากทำไปทำเพิ่มเติมอีกอันนึงอย่างเงี้ยเพิ่มไปได้50 บาทก็ได้โอนไปอย่างเงี้ยครับให้เป็นที่อื่นก็ว่าไปนะครับเป็นมูลนิธิอื่นนะครับก็ถือว่าอยากขอเรื่องถูกหวยเลยเบอร์ก็ว่ากันไปทีหลังแต่ว่าเรื่องของสุขภาพก็ต้องทำก่อนนะครับเรื่องคนยากไร้ก็ต้องทำก่อนนะเล็งลำดับความสำคัญก่อนนะครับ ประมาณนี้เนาะก็นอกนั้นก็เอาเป็นว่าในทุกเดือนนะครับมันมีเรื่องดีเรื่องร้ายกันหมดนั่นแหละอยู่ที่ว่าดีมากเสียน้อยหรือเสียมากดีน้อยมันก็วนปะปนวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกรรมดังนั้นถ้าอยากได้ดีอยากมี ความสุขก็ต้องทำ แต่กุศลนะครับแล้วก็หมั่นทำบุญทำกุศลและละเว้นเรื่องของบาปกรรมให้มากทุกคนรู้แหละครับว่าอันไหนคือบาปอันไหนคือบุญก็พยายามทำให้มากและพยายามหลีกเลี่ยงบาปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทำบุญก็เยอะแต่บาปก็เยอะเหมือนกันอันเนี้ยก็ไม่ช่วยอะไรเพราะว่า บุญกับบาปมันก็มาพร้อมกันนะครับมันก็ ไม่ได้มีความสุขอะไรแต่ถ้าเราทำบุญให้มากขึ้นทำบาปให้น้อยลงอ่ะโอเคอย่างน้อยบุญนั้นก็จะส่งผลถึงเราได้ดีขึ้นแล้วก็ได้รับบุญกุศลได้ดีขึ้นนั่นเองครับยังไงก็ สู้ๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามบริจาคกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ